สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญอุปัชฌาย์คำนะครับรุ่นแรกเนื้อทองแดงมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญดังนะครับเมืองแปดริ้วเลยนะครับผมสภาพที่ผมนำมารีวิวนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับผมอาจจะมี2เนื้อนะมีเนื้อเงินนะครับกับเนื้อทองแดงเนื้อเงินนะครับมูลค่าเนี่ยหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับเนื้อทองแดงนะครับมูลค่าตลาดนะครับสวยๆนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นกันครับผมจุดสังเกตแรกด้านหน้านะครับที่ผมจะดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณไหล่นะครับฝั่งขวามือเรานะครับอาจจะมีเส้นแตกขนแมวบนพื้นเหรียญนะครับผมแล้วบริเวณตรงจีวรนะครับจะมีขีดขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับเห็นไหมตรงบริเวณนะครับพื้นเหรียญนะครับเนี่ย จะมีเส้นแตกขนแมวนะครับคมๆเลยนะ นี่ผมเอียงให้ดู บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับ คมลอยขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็จะมีขีดนะครับตรงขึ้นไปนะครับบริเวณจีวรนะครับผม ขีดตรงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะผมเอียงให้ดู บริเวณตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับนอนเนนนะครับลักษณะนะครับจะมีเส้นแตกลากยาวมานะครับคมๆแบบนี้เลยนะ ผ่านตรงกลางบนพื้นเหรียญนะครับตรงกลางตัวหนังสือด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับบริเวณนอนเนนนะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับลากยาวลงมาลักษณะแบบนี้นะ คมๆแบบนี้นะครับจุดที่2นะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับในการพิจารณานะ นี่คมๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณหูฝั่งซ้ายมือเรานะครับจะมีเส้นแตกขนแมวนะครับยื่นออกมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับจะมีเส้นแตกนะครับ คมๆนะครับอยู่บนพื้นเหรียญนะครับอยู่บริเวณบนหูนะครับ คมๆแบบนี้นะนี่ผมเอียงให้ดูนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณพื้นเหรียญนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับใต้ตัวหนังสือนะครับคมๆแบบนี้นะเป็นเส้นหนาๆหน่อยนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับเห็นไหมจะมีขีดนะครับผมคมๆลักษณะแบบนี้นะ เป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับผมนี่ เป็นขีดนะครับลักษณะเนี่ยจะคมๆแบบนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมจะดูนะครับบริเวณใต้คิ้วนะครับผมซ้ายมือเรานะครับผมจะดูนะครับจะมีเส้นโค้งๆขนแมวนะครับ คมๆลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับเห็นไหมครับใต้คิ้วนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นโค้งๆนะครับ คมๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ คมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมดูนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหน้ากัน หูเจาะนะครับของแท้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม บริเวณนะครับหูเจาะนะครับนี่ให้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญมุมฝั่งซ้ายมุมบนกันนะครับผมพื้นรุ่นนี้นะครับพื้นเนี่ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะ นี่อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับตรงกลางนะ นี่พื้นนะครับมุมล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมาแบบช้าๆนะ นี่มุมล่างนะครับผม ลักษณะนะครับตัวหนังสือเนี่ยนะครับเขาจะคมนะครับลักษณะแบบนี้นะ เขาจะต้องคมแบบนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะ มีแบบที่ผมบอกนะครับผมยินดีรับเช่าพระนอกสถานที่นะมีพระเครื่องนะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับเพื่อส่งรูปพระมาในการพิจารณาเบื้องต้นนะครับผมกดลิงก์มานะครับส่งออโต้มาได้เลยนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับผม ลักษณะนะครับตัวหนังสือเนี่ยนะครับจดจำให้แม่นนะครับความคมแบบนี้นะผิวนะครับพื้นผิวเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยอาจจะมีเป็นกาบๆนะครับลักษณะแบบนี้เป็นธรรมชาติของเหรียญเก่าเป็นไปได้นะครับ พื้นเขาจะตึงๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับมุมใบหน้าของท่านนะครับ ใบหน้าของท่านนะครับต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเหรียญนะครับคมนะครับคมกว่านี้นะเม็ดตรงนี้นะครับเม็ดผมพวกนี้นะครับเขาจะโดดเด่นขึ้นมานะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่านะครับก็หลักหมื่นต้นนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะครับมูลค่าเนี่ยหลักหมื่นกลางนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตแรกด้านหลังนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณพื้นนะครับมุมฝั่งขวาตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกลากยาวมาลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณตรงนี้นะครับเส้นแตกเนี่ยบริเวณพื้นเหรียญนะครับผมติดกับขอบลวดลักษณะแบบนี้นะ ตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับผมคมๆแบบนี้เลยนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปจุดสังเกตถัดไปนะครับผมจะดูนะครับใต้เลข5นะครับจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นขีดเล็กๆนะครับยื่นลงมาบนพื้นเหรียญตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณเลข5นะครับนี่เห็นไหมอาจจะมีเส้นแตกนะครับ ลากมานะครับคมๆแบบนี้นะครับผม ตรงนี้นะแล้วก็นะครับแล้วก็จะมีเส้นแตกขนแมวเนี่ยลากยาวตรงนี้นะครับผม ลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณยันนะครับบริเวณตรงนี้นะมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเราผมโฟกัสให้ดูนี่ลักษณะนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมอาจจะมีเส้นแตกนะครับเนี่ยเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะคมๆเลยนะครับตั้งแต่หัวเลข2นะครับแล้วก็เส้นแตกเนี่ยเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะ คมแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับขอบลวดนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นซ้อนนะครับใต้ขอบลวดนะครับผมแล้วก็จะมีเข็มนะครับแทงขึ้นไปบนขอบลวดเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับเห็นไหมใต้บริเวณขอบลวดนะครับผมอาจจะมีเส้นแตกนะครับ ซ้อนนะครับมุมล่างเนี่ยนะครับเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีเข็มนะครับแทงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับตรงขอบลวดนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีเส้นซ้อนนะครับใต้ขอบลวดนะครับยาวๆนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับนี่เห็นไหมจะมีเส้นซ้อนนะครับใต้ขอบลวดลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงหัวนะครับจะหนาๆหน่อยแล้วก็ปลายเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับกลืนลงไปนะครับผมลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหลังกัน บริเวณหูเจาะนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมุมฝั่งขวานะ เดี๋ยวเลื่อนนะครับมุมฝั่งซ้ายนี่ มุมฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยผมโฟกัสให้ดูนะครับรูเจาะนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบนพื้นเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะครับมุมบนนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพื้นนะครับเขาจะตึงนะครับผมขอบลวดพวกนี้นะครับเขาจะหนานะครับ ขอบลวดพวกเนี้ยเขาจะหนานะ แต่บริเวณยันนะครับเขาจะคมนะครับผมอาจจะต้องคมๆลักษณะแบบนี้นะของเลียนแบบนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับรุ่นนี้นะ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับมูลค่าแพงนะครับหลักแสนนะ นี่ อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับผม มีแบบที่ผมบอกนะครับผมยินดีนะครับบริการรับเช่าพระนอกสถานที่นะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับส่งรูปพระมานะครับจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผม อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะ บริเวณนะครับตัวหนังอักขระตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวหนังสือเนี่ย นะครับผมนี่ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเป็นเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้ ตัวยันนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนะครับความคมลักษณะแบบนี้นะครับ บริเวณอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่ตัวเลขนะครับตัวเลขด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมจะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับนี่บริเวณตรงกลางนะครับ ลักษณะการเลื่อยนะครับของเหรียญเก่านะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จดจำให้แม่นนะครับผมนี่อันนี้ก็คือมุมนะครับมุมล่างนะครับ มุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผม จำรอยเลื่อยนะครับลักษณะการเลื่อยเนี่ยแบบนี้ให้แม่นๆนะครับ อันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผม ตรงกลางนะครับมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวานะครับด้านบนนะ นี่ ลักษณะการเลื่อยนะครับ จดจำให้แม่นนะครับลักษณะแบบนี้ นี่อันนี้ก็คือตรงกลางนะ ตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวานะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับ มุมล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมนี่ มุมล่างตรงกลางนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมด้านบนนะครับผม มุมด้านบนนะ นี่มุมด้านบนนะครับให้เห็นชัดๆนะครับผม นี่ ลักษณะนะครับก็จะเป็นลักษณะข้างเลื่อยแบบนี้นะครับมุมด้านบนนะ การรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ